อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า <laughs> เช้าวันที่ สิบเก้า ตุลาคม หกหก ค่ะพี่น้องค่ะ มาชมกวาง นี่ มื้อนี้มีแนวแปลกใหม่ด้วยค่ะพี่น้อง ภูมิใจนำเสนอ เรารีโนเวทคอก <laughs> รีโนเวทคอกแพะเป็นคอกกวางแล้วจ้านะคะ คอกแพะเฮาย้ายออกไปข้างนอกแล้วค่ะพี่น้องพูนใส่รั้วเดียวกันกับกวางนะคะคอกแพะฮะ ต่างคนต่างอยู่แล้วรองรับในอนาคตเนาะค่ะ ค่ะเฮาได้กวางเพิ่มขึ้นมาอีกเนาะค่ะ แล้วก็เพิ่นว่า อนาคตสิแยกบักบักถึกทั้งหลายไปไว้ตัดเขาทางฝั่งนี้เนาะค่ะ แบ่งฝั่งนี้ออกไปนะคะ น่ารักจริงๆเลย ขอความสูงนี่สองเมตรได้ค่ะพี่น้อง มีพี่น้องเพิ่นถามเรื่องความสูงของคอกอะไม่ควรต่ำกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนนะคะ เดี๋ยวกวางจะกระโดดหนี <laughs> ตาเอ ถ้ากินหญ้าบ่ลูกบ่ะ นั่นน่ะอินดี้ รอบ่ค่ะพี่น้องค่ะ อินดี้ ลงลูกจากของเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่รับชมคลิปนี้ขอให้มีความสุขหลายๆด้วยจ้าสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮง ฝากช่องอดัมฟาร์มด้วยนะคะฝากกดติดตามกด กระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วย <laughs> นี่ค่ะ ใครสนใจเลี้ยงนะคะ คอมเมนต์มาหรือทิ้งเบอร์โทรไว้หรือโทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า หก สาม เก้า ห้า หก ห้า ห้า หนึ่ง นะคะ อดัมฟาร์มยินดี ให้บริการค่ะ <laughs> ให้คำแนะนำได้พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความคิดเห็นกันนะคะ หรือจะแนะนำอะไรให้อดัมฟาร์มซึ่งเป็นฟาร์มน้องใหม่ก็ยินดีอย่างยิ่งจ้าพี่น้องค่ะ เป็นดีใจเด้อค่ะเป็นโล่งๆเป็นอากาศดีอย่างใดบุค่ะพี่น้อง พากันซองเบิงสิได้ยินเสียงพอเพิ่นตัดหญ้าเด้อค่ะนะ เพิ่นพากันซองเบิงโตปอแต่แป เขาย้ายเอาคอก แพะออกไปแล้ว ดีดีค่ะคอกแพะเพิ่นก็เฮ็ดดีดี ค่ะ คอกกวางที่ตอน ตะเกาเพิ่นสิลมบ่พะลมแหล่เนาะค่ะเพิ่นเฮ็ดใหม่ค่ะดันขึ้นไปแล้วค่ะ สังกะสีไปเฮ็ดคอก แพะอยู่ข้างนอกนะคะ นี่ค่ะ ม้วนลวดตะข่ายอยู่นี่ที่เหลือ เหลือนิดนึงเพิ่นก็เอาไปล้อมคอกแพะใหม่ได้พอดีค่ะ ได้พอดีเลย อะเอ อะเอ <laughs> และนี่คือแท้ลูก ครบบ่ล่ะ หนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ด สิบห่วย ครบบ่นี่สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสอง สิไปตามหาอีกตัวหนึ่งนี่เลยค่ะนี่ เพิ่นใส่ลวดเดียวกันเนาะค่ะ ทั้งหน้าเป็นคอกแพะ <laughs> สังเกตว่าจะมีและแอ่งน้ำให้เพิ่นเล่นน้ำได้ค่ะพี่น้องค่ะเนี่ยค่ะ อะเอ ทายกันอยู่นี่แหละเนาะค่ะพี่น้องอย่าเฝ้าเบื่อกันเด้อค่ะอย่าเฝ้าเบื่อเฝ้าปะ ทายกวางกวางกวาง กวางรูซ่า เดี๋ยวต้องไปหาอีกตัวหนึ่งนะคะ หายไปตัวหนึ่งสแลนนี่จะมีหรือบ่มีก็ได้นะคะแต่ขันอยู่ช่วงคนหลายเพ่นผ่านก็ควรจะมีให้เพิ่นนะคะ ถ้าถ้าถ้ากินหญ้าได้ค่ะนี่ ท่านไหนที่สนใจจะเลี้ยงก็คอมเมนต์มานะคะ คอมเมนต์มาโทรมาก็ได้จ้าอดัมฟาร์มศูนย์เก้าหก สามเก้าห้า หกห้าห้าหนึ่งนะคะ เปิดราคาได้ค่ะ พ่อแม่พันธุ์พร้อมผสม สองหมื่นห้าพัน บาท ถ้วนนะคะ ค่าขนส่งต่างหากคิดตามระยะทางจ้า คนนี้น้องอุงอิง น้องเล็กสุดนะคะ น้องอุงอิงนี่ใกล้จะ หกเดือนเต็มวันที่ยี่สิบสี่ค่ะ น้องอุงอิง ไปหานับกวางก่อนเด้อค่ะกวางบ้านครบสิบสามตัว เพิ่นมีพื้นที่เพิ่มแล้วต้องตามหานับเพิ่นจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดทางนี้เจ็ดแล้ว แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามครบ ครบ แดดแจ่มค่ะค่ะพี่น้องเมื่อนี้ แดดแจ่มๆเลย
มันได้เกิดเลยรอบนี้ ถังน้ำใส่ตลอดเลย
อืม เบื้องต้นจะเลี้ยงนี่เขาก็ ควรจะมีคอกเนาะค่ะ คอกอาณาบริเวณแต่ถ้า เราไม่มีพื้นที่ก็จำเป็นก็ทำแต่โรงเรือนก็ได้นะคะ ทำแต่โรงเรือน ทำง่ายๆให้เขาอยู่ก็ได้ค่ะไม่ต้องมีสแลนล้อมรอบอย่างนี้ก็ได้นะคะทำแบบนี้ก็ก็โปร่งโล่งดีนะคะ อืม อายุกวางที่พร้อมจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็คือสองปีขึ้นไปนะคะ สำหรับกวางที่จะตัดเขาอ่อนได้ก็คือให้เขาแก่หล่นก่อนนะคะ ปีเขาจะหล่นปีละครั้งนะคะ หล่นทุกปีค่ะ อ่า เอ่อได้ยินมาว่าคนที่ตัดเขากวางอ่อนเขาบอกว่าให้หล่นก่อนสามปีนะคะ บางคนก็บอกปีเดียวหมายถึงว่าขันมันอาอายุหน่อยอยู่ไม่กะ เขาเขาอ่อนก็ตัดได้แต่คือ จะได้คู่เล็กเนาะค่ะจะได้น้ำหนักไม่เยอะนะคะ ถ้าตัดไว จะได้น้ำหนักไม่เยอะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่น้องที่รับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณ ทุกคอมเมนต์นะคะอะตอม อะตอมมาสวัสดีจ้า เอฟ ซี ก่อนอันนี้รูซ่าลูกผสมกวางม้านะคะนี่ รูซ่าลูกผสมกวางม้า ถ้ารูซ่า จริงๆจะตัวเล็กๆค่ะตัวเล็กกว่าประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนนะคะ <laughs> พบพอกันใหม่คลิปหน้าด้วยค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากให้กดติดตาม กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณจ้าบ๊ายบาย